ผมเนี่ยไปแก้บนหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วยเพราะผมบน ว่าให้ภรรยาผมสสสุภาพรชนะการเลือกตั้ง เหตุเพราะว่าสสสุภาพรหนักมาก แข่งกับเศรษฐีหมื่นล้านและเป็นลูกรักของลุงป้อมด้วย พี่ก็เลยไปแก้บนไปทั่วครับเจอคนมากมายหลายคน นะครับ ส่วน ไปพบทักษิณหรือไม่พบไม่ขอพูดก่อนดีกว่านะครับ
ได้เจอไหมคะ
ก็ไม่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ข่าว ออกไปยาวมากนะครับ
การที่ไม่ชี้แจงอาจจะทำให้หลายส่วนมีการจินตนาการไปแล้วอะค่ะ
จริงๆผมเจอ ผมมีพรรคพวกทุกพรรค นะครับ ผมก็เจอคนเยอะมาก นะครับผมไปหลายประเทศนะครับไปทั้งเวียดนามไปที่ไหนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บนไว้ก่อนเลือกตั้งก็ไป แก้บนหมด นะครับ
ฮ่องกงก็บนใช่ไหมครับ
บนด้วยครับ
อย่าง
มาเก๊าก็บนด้วยครับ
ครับ
ข่าวหนาหูว่าสสที่อยู่ในมือของคุณเดชอิศม์ส่วนใหญ่อะค่ะจะหันไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยอะค่ะ
ก็อยู่ที่มติพรรคนะครับ คือญัตติต่างๆของพรรคประชาธิปัตย์อยู่กับมติของพรรค ส่วนการเข้าร่วมรัฐบาล นั้นเป็นมติของ กรรมการบริหารพรรคชุดที่มีอยู่บวกกับสสปัจจุบันนะครับ เช่นเมื่อปี62นะครับเรา ถกเถียงกัน1วันกัน1คืนนะครับสุดท้าย มติ61-16ร่วมกับไม่ร่วม พอมติออกมาอย่างนั้นทั้งสองทีมก็ร่วมกันนะครับถ้าไปก็ไปทั้งพรรคครับ
คือกา รเดินหน้าคือเป็นไปตามมติไม่มีใครที่ฉีกออกไปได้
ไม่มีครับเราไม่มี งูเห่าแน่นอนจากพรรคประชาธิปัตย์
ฟังครับ
ทุกอย่างภายใต้ มติพรรคและมติกรรมการบริหารพรรคครับ
ฟังคุณหมอชลน่านแถลงเมื่อวานถึงเงื่อนไขต่างๆที่เขาตัดออกไปแล้วเราส่วนตัวพอรับได้ไหมครับกับที่พรรคเพื่อไทยแถลงที่ไม่มีก้าวไกลไม่มีการแก้112อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือหลักของเราเนี่ยหนึ่งเราไม่แตะ112เพราะเราหาเสียงมาบนเวทีมาโดยตลอด นะครับ ข้อที่สองเราไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแน่นอนนะครับเราไม่เอาด้วยเพราะประเทศจะวุ่นวายแน่นอน ส่วนข้อที่สาม การร่วมกับพรรคอื่นที่ไม่แตะ112ก็ขอเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคและ มติของสส ร่วมกันนะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ
อืม เห็นมัน
แม้จะอยู่ต่างขั้วต่างอะไรกันมาก่อนก็สามารถทำงานด้วยกันได้
คือวันนี้เราเอาประเทศชาติเป็นหลักนะครับเอาความคิดแค้นส่วนตัวความจริงชังสมัยอดีตมาบวกทั้งหมดมันผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะสม นะครับวันนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว นะครับ มันเหลือแต่ยี่ห้อของพรรคส่วนคนในพรรคเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วปัญหาของประเทศวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับความต้องการของพี่น้องประชาชนก็เปลี่ยนไป นะครับ วันนี้ ประชาชนต้องการแก้ปัญหาปากท้องอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราความแค้นความ ชิงชังส่วนตัวมาเป็นหลัก ผมว่าไม่ยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ปัจจัยที่จะเอาไปพิจารณาค่ะว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ยค่ะปัจจัยหลักๆเนี่ยคือเรื่องอะไร
ก็หนึ่งเรื่องแนวนโยบายด้วยนะครับ สองก็ต้องถกเถียงกันในพรรค นะครับเพราะเราต้องให้เกียรติสสใหม่ที่เข้ามา25ท่านเนี่ย ทุกคนสะท้อนปัญหาพี่น้องประชาชนมาจากพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็เอามาสะท้อนเป็น ปัญหาของประเทศชาตินะครับถ้าเรามีหนทางที่จะแก้พี่น้องประชาชนได้เราก็ยินดี นะครับแต่ไปแล้วทำให้ประเทศชาติถอยหลังหรือสร้างปัญหา หรือว่าเกิดความแตกแยก มากขึ้นเราคงไม่ร่วมอย่างแน่นอน
เป็นฝ่ายค้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับเป็นฝ่ายค้านก็ได้ครับ
จะมีสสประชาธิปัตย์บางกลุ่มที่ยังไม่อยากจะไปจับมือกับเพื่อไทยและทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคไหมครับ
ก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับเนี่ยจะคุยกันว่ามติของพวกเราจะเอายังไง นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาว พวกผมก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่จะได้คุยกันนะครับ
ครับ
อุดมการณ์ที่มวลชนส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่สนับสนุนเพื่อไทยนะคะเราจะเอามาคิดเอามาเป็นปัจจัยด้วยไหมคะ
คือวันนี้มีทั้งฝ่ายเชียร์และฝ่ายไม่เชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันในที่ประชุมพรรค นะครับเพราะว่าจะได้มุมสะท้อนจากทั่วทุกจังหวัด
คือเป็นไปได้นะครับ
ก็เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ครับ นะครับ ก็อยากฝากพี่น้องชาวประชาธิปัตย์นะครับว่า เราควรจะเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ให้ได้ในวันที่6นี้นะครับ เพราะว่าการเรียกประชุมเนี่ยมันมาจาก ตัวแทนพรรคทั่วประเทศ นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายของพรรคด้วย ถ้าเกิดองค์ประชุมไม่ครบเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายต่อพรรคด้วย นะครับต่อค่าใช้จ่ายด้วย นะครับเพราะฉะนั้นความเห็นผมคิดว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ก็อยู่ที่ องค์ประชุมใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไม่ครบองค์ประชุมนะควรจะครบผมมั่นใจว่าน่าจะครบครับ
ไม่ได้รอว่าจะต้องโหวตนายกให้ได้ก่อนแล้วถึงจะ ประชุมถึงต้องเลือกกันไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยวครับเพราะว่ากรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่ก็มีอำนาจเต็ม นะครับร่วมกับสสปัจจุบันประชุมได้เลยเรื่องร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลครับ
ค่ะหากวันนี้อะค่ะทางที่ประชุมมีมติว่าจะไปเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยจะมีแนวทางในการพูดคุยทำความเข้าใจกับสสบางส่วนที่เขาไม่อยากจะเข้าร่วมยังไงบ้าง
มติวันนี้เนี่ยประชุมเฉพาะสสครับ การร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องกรรมการบริหารพรรคร่วมด้วยวันนี้จะร่วมไม่ร่วมนี่ยังชี้ขาดไม่ได้ นะครับแค่เบื้องต้นว่า เป็นไปได้ไหมเราจะ มีญัตติเพื่อยกมือให้กับนายกเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้ แค่นั้นเองครับส่วนร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลอยู่ที่การประชุมรอบหน้า ทั้งสองฝ่ายคือกรรมการบริหารและสสปัจจุบันครับ